สวัสดีครับวันนี้ก็ได้รับทาบทามให้พูดเรื่องเยาวชนเนื่องในโอกาสปีเยาวชน ก็จะจบแล้วความจริงก็เริ่มมาตั้งนานแล้วนี่เหลืออีกไม่กี่เดือนจะจบแล้วปลาย ปีนี้ก็จะจบปีเยาวชนแล้ว เมื่อพูดถึงเยาวชนก็คิดถึงคนรุ่นใหม่คนที่อายุยังน้อยและทุกคนก็เคยเป็นเยาวชนมาสำหรับผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ก็เมื่อพูดถึงเยาวชนเราก็คิดถึงคนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาและแน่นอนที่สุดการเติบโตขึ้นมาของเขานั้นต้องมีเนื้อหาสาระต้องมีวิธีการที่จะ เสริมสร้างให้เขานั้นได้เจริญชีวิตและมีชีวิตที่ดีที่สมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ในฐานะที่เราเป็นคริสตชนเนี่ย เยาวชนที่ สมควรจะต้องเป็น เยาวชนคาทอลิกและเติบโตเป็นคาทอลิกที่ดีเนี่ยเราต้องมีมิติของความเชื่อในพระเป็นเจ้าอยู่ด้วยนะ ในปัจจุบันโลกของเราเนี่ยมันก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายที่ทำให้เยาวชนนั้นต้อง เฉื่อยชาหรือว่าลดละเลิกเกี่ยวกับ มิติทาง จิตใจทางพระเจ้าทางความเชื่อในศาสนาไปเราก็เห็นอยู่แล้วจึงเกิดปัญหาอุปสรรคมากมายนี่คือขอพูดถึงเยาวชนก็เป็นอย่างนี้แต่ว่าในเวลาเดียวกันเมื่อพูดถึงเยาวชนก็ขาดไม่ได้ที่เราจะต้องพูดถึง ผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ปกครองของเยาวชนด้วยนะในมิติของเยาวชนเขาเติบโตขึ้นมาในการดูแลของผู้ใหญ่อันนี้ผู้ใหญ่ในสมัยนี้สมัยของเราเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกับเยาวชนในสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกับเยาวชนเมื่อ สี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนะมันต่างกันเยอะเลยเพราะว่าความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุนิยมทาง เรื่องต่างๆนั้นมันเจริญก้าวเข้ามาจนกระทั่งบางทีทำให้เยาวชนนั้น ก็ ไม่ได้รับการ ปลูกฝังมิติทางด้านชีวิตจิตใจทั้งชีวิตแห่งความเชื่อเท่าที่ควรก็ทำให้เกิดอุปสรรคเกิดปัญหาขึ้นได้ใน ชีวิตของพวกเขานะครับนี่ก็สิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเลยอดไม่ได้ที่จะต้องมาพูดถึงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในสมัยนี้จะทำเป็นแบบผู้ใหญ่ในสมัยก่อนที่จะ ดูแลเยาวชนเหมือนกับสมัยเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วมันก็คงไม่ได้แล้ว จะพูดอะไรจะทำอะไรก็ต้องเป็นอย่างนี้ทุกอย่าง ดังนั้นไอ้คำที่บอกอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยมาใช้ไม่ได้สำหรับคนในสมัยใหม่นี้ ผู้ใหญ่ก็ต้องเจริญชีวิตและมีชีวิตและเท่าที่ประสบการณ์ที่มีเนี่ยพ่อคิดว่า สิ่งสำคัญก็คือเยาวชนจะเจริญเติบโตขึ้นมาได้เขาจะต้องมีแบบอย่างมีไอดอลของเขาใช่ไหมเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้ใช่ไหมที่ดังมากเลยไอดอลของเขาแล้วก็ดังชั่วข้ามคืนมียอดวิวเป็นหลายสิบล้านหลายล้านและปัจจุบันก็ สองสามร้อยล้านแล้วในผู้ติดตามนั่นก็คือลิซ่าใช่ไหมถ้าเราเข้าใจกันดีรู้จักดีพอพูดแค่นี้คงรู้จักแล้ว อันนั้นเป็นสิ่งที่ มันถูกใจมันถูกกับความรู้สึกนึกคิดของเยาวชน เพราะฉะนั้นการ อบรมเยาวชนของผู้ใหญ่สมัยนี้จึงต้องเป็นลักษณะเดียวกันคือเป็นเพื่อนเป็นพี่ เป็นผู้ที่จะต้องประคับประคองเป็นผู้ที่จะต้องสนใจเอาใจใส่ว่าคนในสมัยนี้เนี่ยเยาวชนสมัยนี้เด็กในสมัยนี้เนี่ยเขา มีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรเกี่ยวกับสภาพชีวิตเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอยู่แน่นอนที่สุดเราในฐานะเป็นคาทอลิกเราก็ขาดไม่ได้ลืมไม่ได้ที่เราจะต้องปลูกฝังเขาให้เจริญชีวิตแล้วก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้าในชีวิตของเขาให้ได้นะครับนั้นจึงบอกผู้ใหญ่สำคัญนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีผู้ใหญ่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมถ้าเป็นคริสตชนก็ต้องเป็นคริสตชนที่ดีมีความเชื่อความศรัทธา ต้องไปวัดไปวาต้องสวดภาวนาต้องปฏิบัติกิจศรัทธาปฏิบัติพระวาจา นี่คือสำคัญนะต้องก้าวไปด้วยกันกับ เด็กๆและเยาวชนไม่ใช่ใช้อำนาจเพียงแค่กฎเกณฑ์ปฏิบัติบังคับนู่นบังคับนี่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็คงจะไม่ใช่ต้องให้คำปรึกษานะผู้ใหญ่สมัยปัจจุบันต้องให้คำปรึกษาเมื่อก่อนนี้เราออกกฎออกระเบียบได้ไม่ต้องอธิบายเหตุผลแต่ปัจจุบันไม่ใช่นะเราต้องพยายามนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็พ่อมีเวลานิดหน่อย สี่ห้า นาทีเนี่ยก็อยากจะฝากไว้เลยนะครับสำหรับเยาวชนเองก็ต้องเข้าใจด้วยว่าชีวิตของเรานั้นก็อยู่ในความห่วงหาอาวรณ์ในความเป็นห่วงของผู้ใหญ่ในสมัยนี้กับทุกๆคนนะครับก็เป็นห่วงเยาวชน ก็จะต้องเติบโตขึ้นมาสำหรับผู้ใหญ่เองก็ต้อง หาวิธีที่จะอบรมเยาวชนสั่งสอนเยาวชนนั้นให้เติบใหญ่ขึ้นมาด้วยความรักด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกันและด้วยจิตอารมณ์แท้จริงและมีพระเป็นเจ้ารู้จักที่จะรู้จัก พระเป็นเจ้าว่าพระองค์เป็นใครรู้จักคำสอนของพระองค์เป็นใครโดยอาศัยพระวาจาทำยังไงให้เยาวชนนั้นสนใจพระวาจาและนำพระวาจามาปฏิบัติในชีวิตนะครับนี่สิ่งสำคัญฉะนั้นพ่อขอฝากเรื่องนี้ไว้และขอพี่น้องทุกคนนะครับจะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นเยาวชนเป็นอะไรก็ตาม เราต้องก้าวไปด้วยกันนะมีผิดพลาดมีบกพร่องก็แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ใช่ คอยที่จะทำโทษคอยที่จะ ว่าร้ายอะไรอย่างเดียวคงไม่ใช่ละไม่ใช่สมัยนี้ละต้องค่อยๆนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือ ให้เจริญชีวิตในความเชื่อในความรักในพระเจ้าและเพื่อนพี่น้องและ ผู้ใหญ่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนเขาจะได้ยึดตรงนั้นเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลของเขานะครับและก็สำหรับวันนี้ขอทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็มีความสุขกับการเจริญชีวิตเป็นทั้งเยาวชนที่ดีเป็นทั้งผู้ใหญ่ที่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นโดยอาศัยพระพรและพระเมตตาของพระเป็นเจ้านะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ